ไม่ผิดหวังจริงๆครับเพราะว่านักตบลูกยางสาวไทยสามารถคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่3ได้เป็นผลสำเร็จนะฮะ
เออ
คือต้องบอกว่าแชมป์นี้เราเคยได้มาครั้งล่าสุดก็คือปี 2013 เลยทีเดียวนะ
ค่ะ
นี่ 2023 ก็คือในรอบ 10ปีนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของสาววอลเลย์บอลของไทยนะฮะเนี่ยฮะ
หลายปีแล้ว อืม
หลังจากชนะจีนได้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้การแข่งขันนี่ สนุกนะแล้วก็หลายคนบอกว่าลุ้นกันเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยนะฮะเหมือนจะนำไปก่อนแล้วก็
ใช่
ถูกตีเสมอได้ครับ จนสุดท้ายนักตบลูกยางสาวไทยสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นผลสำเร็จฮะเนี่ยนะจังหวะที่โอ้โหกระโดดเข้าไปแสดงความดีใจกันเลยทีเดียวนะครับ
เออ ตอนแรกก็นอนไม่หลับกันนะคะ <laughs> ลุ้นกันตัวโก่งเลยสุดท้ายนี่นอนหลับอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครั้งที่ 22 นะครับที่สนามชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับ นัดชิงชนะเลิศครับ นักตบลูกยางสาวไทยพบกับทีมชาติจีนฮะนี่ฮะ ปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะไปได้ 3-2 เซตฮะ พังงาดครองแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ได้เป็นผลสำเร็จนะฮะ
เออ
คือก่อนหน้านี้เราเคยได้ครั้งแรกนะครับก็คือปี 2009 ครั้งที่ 2 2013 แล้วครั้งนี้ครับ
ค่ะ อืม
2023 นะครับคือต้องบอกว่าบรรดากองเชียร์ชาวไทยเนี่ยบางคนที่ ไปที่โคราชไม่ได้ก็เฝ้ารอหน้าจออยู่แต่บางคนที่ไปได้เนี่ยเห็นบอกว่าไปรอตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวนะของเมื่อวานนี้ฮะคุณผู้ชมนี่ดูบรรยากาศนิดนึง
ใช่ ตั้งใจจะไปดูให้ได้
คือก่อนเวลาประมาณ 11 โมงครับนี่คือจุดขายตั๋วนะครับหน้าอาคารยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์นะครับภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
80 พรรษาที่โคราชนะฮะ เนี่ยบรรดากองเชียร์นะครับ
อืม
มารอต่อแถวเพื่อซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับ นี่บางคนนี่เป็นคนแบบมาจากต่างจังหวัดด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่คนในพื้นที่นะฮะ เพราะว่าเขาก็ไปดูกันต่อเนื่องตั้งแต่แมตช์ก่อนหน้านี้แล้วไงใช่ไหมฮะที่ชนะญี่ปุ่นมาได้นะคุณผู้ชมครับ
อืม
สำหรับรอบนี้คือทุกคนก็เฝ้ารอครับบอกว่าอยากให้ได้คือแม้ว่าบางครั้งเนี่ยความหวังอาจจะไม่ได้เต็มที่เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเทียบอันดับโลกแล้วนะ
ค่ะ
ของทีมชาติจีนเนี่ยเขาอันดับ 5 นะของบ้านเราเนี่ยอันดับ
อืม
14ก็ห่างกันเยอะพอสมควรนะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เหมือนว่าพลิกกันไปพลิกกันมากันในช่วงแมตช์อื่นๆก่อนหน้านี้นะฮะแต่ครั้งนี้สามารถทำได้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับเราไปพูดคุยกับชาวโคราชนะครับที่เป็นแฟนคลับของ
อืม ค่ะ
นักตบวอลเลย์บอลสาวไทยนะฮะนี่ น้องจีรัญญาครับบอกว่านี่เป็นแฟนคลับของบุ๋มบิ๋มนะครับ หลังหมดคาบเรียนครับก็รีบเดินทางจากมหาวิทยาลัยนะครับมาซื้อบัตรเข้าชมทันทีครับก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปชมนัดชิงให้ได้ครับเพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนคือก่อนที่จะแข่งเนี่ยนะฮะบรรดากองเชียร์เนี่ยเขาบอกว่ามั่นใจเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยชนะจีนได้แน่นอนนะครับ เช่นเดียวกับ คุณพัชรนันท์เดี่ยวตระกูลครับ ที่เดินทางมาซื้อบัตรนะครับเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ามาจากกรุงเทพเลยนะโอ้โหนี่คนกรุงเทพนะครับไปดูถึงโคราชนะครับบอกว่า
ค่ะ
ก็มากับครอบครัวเป็นวันที่2แล้วครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ชมนัดรองชิงชนะเลิศที่ไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งสนุกมากๆนะฮะไปฟังเสียงเขานิดนึงครับ
อืม
คือจะเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ แต่ที่รู้ๆคือเราต้องเชียร์ เราต้องเชียร์ค่ะ
เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
มาเชียร์น้องเพียวค่ะ น้องเพียวอัชราพรคงยศค่ะ
ไปยังไงสุดท้ายก็สมหวังครับเมื่อทีมตบสาวไทยนะครับล้มเบอร์1ของเอเชียไปได้นะครับ3-2 เซตนะครับ
อืม
คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่3ไปครองได้นะฮะ
เนี่ยค่ะหลายคนบอกลุ้นกันจนเหนื่อยเลยนะคะอย่างใน YouTube Live ค่ะคุณพันทองบอกเลยดูแลลุ้นมากคิดว่าจะแพ้แล้วนะคะแต่สุดท้ายนี่ ชนะมาแบบนี้ก็ดีใจค่ะบางคนบอกโอ้โหตอนที่ดูเกมการแข่งขันอยู่นะคะหยุดเล่นเกมในมือถือหยุดเล่นทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าลุ้นจนตัวโก่นจริงๆเลยนะคะและหลายคนก็ประทับใจนักเล่นวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะคะคือเนื่องจากว่าเล่นด้วยรอยยิ้ม
นะ
ทุกคนเล่นด้วยรอยยิ้มแบบนี้หลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เป็นไง
ดีใจภูมิใจ
สุดยอดเนอะ
มีแต่คนมาเชียร์กันทั้งนั้นเลยนะคะ
สำหรับรายการต่อไปของนักตบลูกยางสาวไทยนะครับก็จะไป
ค่ะ
ลงแข่งขันรายการโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกนะครับช่วงวันที่ 16-24 กันยายนนี้ที่ประเทศโปแลนด์นะฮะ
โอ้โหลุ้นกันต่อ
ก็ตามไปเชียร์ด้วยนะฮะคือใครไปได้ก็ไปแต่ใครไปไม่ได้คิดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดสดกลับมาที่บ้านเราเนี่ยแหละฮะ
ใช่ ค่ะยังไงก็ตามแต่นะคะคือช่อง8ของเราก็จะรายงานความคืบหน้าให้ได้ทราบกันนะคะว่าผลออกมาเป็นยังไงให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันสุดใจเลยนะคะเวลาเขาเล่นเขาตบเขาเสิร์ฟในมือเรานี่เก่งไปหมดเลยนะ
เหมือนเราลงไปเล่นเอง
เท้าเก่งไปหมดเลยใช
นะ
่
อ้าวทำไมตบอย่างนี้อะไรอย่างนี้เซตอย่างนี้ใช่ไหม
มันเก่ง ใช่เป็นเหมือนกันไหมคะเก่งไปหมดเลย
แต่
จะผ่านตบคนข้างๆเลย
ถ้าเราไปเล่นเองเนี่ยโอ้โหคือน่าจะเสียตั้งแต่ลูกแรกเคยเล่นมาพี่ก้อยวอลเลย์บอลอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
เคย
โอ้โหมือแดงไปหมดเลยนะ
พอเวลาลูกมาทีแทนที่จะต่อนะหนีก่อนแล้ว
หนีก่อนเหรอมือแดงไปหมดเลยนะคือไม่ได้เล่นง่ายๆนะเราเห็นเขาเล่นง่ายเนี่ยเขาฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีก็ถึงเล่นได้ขนาดนี้กันนะฮะสุดยอดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขกันนะคะขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วกันนะคะนักกีฬาของไทยเรานะคะ